สวัสดีค่ะ อีฟจาก Star Guidance Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านไพ่ทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคมสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้สามารถรับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีก็ต้องขออภัยด้วยนะที่ว่าเดือนนี้มาช้ามากเลยนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มาใช่ไหมล่ะ โอเค งั้นยังไงก็มาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ไพ่ตัวตนของเราในเดือนนี้ได้ไพ่ของคนที่เก่งมากๆเลยนะคะ 8 ดาบ เอ้ย ขอโทษที 8 ไม้นะ จริงๆ 8 ไม้มันแปลว่าความกระฉับกระเฉงก็ได้นะ ความกระตือรือร้น ความพยายาม ทะเยอทะยานอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงเดือนที่เราจะแข็งมากๆเลย คือมีความคิด มีการแสดงออกที่ค่อนข้างแบบว่าเอาจริงเอาจังนะคะ แล้วก็ มุ่งมั่นเห็นเป้าหมายที่ชัดเจนอะไรประมาณนี้หลังจากที่ในอดีตที่ผ่านมามันเป็นแฮงแมนมานานและคืออยู่ในจุดหรือสภาวะที่มันแบบว่าขยับเนื้อขยับตัวอะไรได้ลำบาก หรือทำอะไรได้ค่อนข้างยากลำบาก ติดขัด แล้วก็บางคนอาจจะต้องรอคอยโอกาสถูก freeze งานถูก freeze โปรเจกต์ไว้แต่ตอนนี้มันขยับขยายได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็ต้องอดทนฝึกทำกันไปนะ บางคนสำหรับงานบางอย่างที่มันต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางอย่างเช่นอะไรได้บ้างอะหมอ ใช่ไหมพวกแพทย์ พวกพยาบาล ทักษะ skill แบบวิศวกรอะไรเงี้ยที่มันต้องใช้ skill หรือทักษะเฉพาะทางอะค่ะเราจะสามารถทำได้ดีนะคะ ในอนาคตก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยได้รับความยินดีได้รับความชื่นชมเนาะการสรรเสริญการเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วๆไปคนรอบข้างอะไรประมาณนี้นะแต่มันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันเพราะอีรู้สึกว่าสิ่งที่เรา ตั้งเป้าหมายไว้มันคือการเปลี่ยน ไปในจุดที่มันดีขึ้นแบบค่อนข้างก้าวกระโดดนิดนึงอะหรือบางอย่างเช่นบางคนเนี่ยทำงานในลักษณะของการเป็นลูกน้องเขาเนาะแล้วก็ต้องคอยทำตามคำสั่งเขาบางคนก็มีความทะเยอทะยานถึงขั้นอยากจะไปเป็นผู้ที่ควบคุมคนอื่นหรือกระเถิบไปเป็นหัวหน้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะหรือต้องการเปลี่ยนงานเปลี่ยนสายงานย้ายตำแหน่งงานไปได้เงินเดือนที่มันแบบก้าวกระโดดมากๆอะไรแบบเนี้ยแต่มันก็ความคิดภายในใจของเรานะย้อนมาดูใบนี้นิดนึงอ่ะมันเป็นไพ่เหมือนแบบ feel ได้อย่างเสียอย่างอ่ะเป็นได้อย่างเสียอย่างที่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าเราจะได้โอกาสนี้มามันอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจด้วยเหตุผลบางประการเช่นเกรงใจ เพื่อนร่วมงานเกรงใจหัวหน้าความผูกพันที่มีต่อกันและกันหรือว่า กลัวเหมือนกลัวว่าคนอื่นจะมองเราเป็นยังไงอ่ะประมาณนี้จริงๆแล้วสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่จริงๆมันควรจะออกมาในรูปแบบที่ค่อนข้างดีนะแต่อีฟรู้สึกว่าชาวลัคนาราศีมังกรคือเครียดอ่ะไม่รู้จะเอายังไงดีมันเหมือนเลือก มันต้องเลือกอ่ะแต่ว่าการเลือกครั้งนี้มันเหมือนจะแบบเสียอย่างหนึ่งได้อย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็สภาพจิตใจของเราตอนนี้มันก็ ค่อนข้างจะเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ จริงๆอ่ะไพ่แปดไม้เนี่ยมันก็เป็นไพ่ของการแสดงเรื่องของอารมณ์ที่ฉุนเฉียวได้ด้วย หรือการตัดสินใจอะไรไปแบบที่เราอาจจะคิดน้อยไปนิดนึงนะคะ หรือไม่รอบคอบไปสักหน่อยก็อาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นะ แล้วก็ไพ่จบเนี่ยเป็น The Tower อันที่จริงแล้วอะ Tower มันก็มีข้อดีเหมือนกัน นั่นแปลว่าสิ่งที่เรากลัวว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะ ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ กลัวว่าเลือกไปแล้วมันจะผิดพลาดผิดหวังอ่ะ มันอาจจะเป็นตรงกันข้ามก็ได้นะคะ แต่สำหรับบางคนน่ะ ที่เอางี้ละกัน ถ้าพูดให้ไม่งงแล้วก็พอที่จะช่วยตัดสินใจได้นะ คือถ้าณตอนเนี้ยเรากำลังมีความวิตกกังวลอยู่เยอะมากกว่าความสบายใจ เรากำลังรู้สึกสับสนมากกว่าสิ่งที่ชัดเจนว่าอยากให้มันเป็นยังไง อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่หมายความว่าการตัดสินใจลาออกจากงาน โดยที่ยังไม่ได้งานอื่นรองรับ การตัดสินใจขยายแบรนด์ใหม่ ทั้งที่แบรนด์เก่ายังไม่ได้กำไรเลยอะไรแบบนี้นะคะ ให้ชะลอไว้ก่อน น่าจะดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าพี่ไพ่อยากจะแนะนำอะไรกับชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะคะ โอเค ออกมาเหมือนกันเลยเห็นไหม ทำไมวันนี้กล้องไม่โฟกัสเลยอะ โฟไหม Body work flower และใบสุดท้าย creative expression เขาบอกว่าจริงๆแล้วสิ่งเดิมที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะ มันก็ คือมันดีนะแต่มันจะอาจจะไม่ดีในแง่ของความรู้สึกแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าพี่ไพ่เขาบอกว่าเฮ้ยเอาจริงๆนะ ลองสะสมประสบการณ์อีกสักหน่อยไหม อย่าเพิ่งรีบเร่งใจร้อนที่จะเปลี่ยน อย่างที่อีฟบอกไปในกรณีถ้าใครตอนนี้กำลังมีความรู้สึกสับสนมากกว่าความชัดเจนที่มีอยู่ หรือเครียดมากกว่าความสบายใจ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำเรื่องใหญ่ๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือใครมีปัญหาเรื่องของการนอน นอนไม่หลับอะไรเงี้ย body work นะ body work ก็ออกมา ไปทำสปาหน่อยไหม โยคะหน่อยไหม ลงคอร์สหน่อยไหม อะไรแบบเนี้ยนะคะ หรือว่าในห้องเนี่ย หรือโต๊ะทำงานก็ตาม ลองหาดอกไม้ ไม่ว่าจะดอกไม้จริงดอกไม้ปลอมมาตกแต่งหน่อย แต่อีฟแนะนำว่าลองเป็นดอกไม้จริงดูไหม เราจะได้แบบว่าแบบสมมติเราเครียดปุ๊บ เราจะได้โฟกัสกับดอกไม้ เติมน้ำหน่อย เปลี่ยนน้ำหน่อย อะไรแบบนี้ค่ะ คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงของการที่เราจะ creative expression มันเป็นเรื่องของความปรารถนาหรือการคิดวางแผนที่เราจะเลือกเส้นทาง เราจะเขาเรียกอะไร เหมือนชีวิตเราเองเราเลือกด้วยตัวของเราเองอะนะ มันอาจจะมีทั้งเขาเรียกว่าอะไร เลือกไปแล้วมันอาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียในทุกๆด้านนะ ในชีวิตของเราไม่ว่าเราจะเลือกอะไรอะ มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่ง จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งอยู่อย่างเงี้ยเสมอไป แต่ว่าเราลองอย่างที่อีฟบอกค่ะ ถ้าสมมติว่าเรายังตัดสินใจอะไรไม่ได้ เรายังยอมที่จะเสียสละอะไรบางอย่างตรงนั้นไปไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจมัน อย่างเช่นอีฟยกตัวอย่างนะ สมัย ก่อนที่อีฟจะได้ไปทำงานต่างประเทศอย่างเงี้ย อีฟก็ คิดเรื่องของการเปลี่ยนงานใช่ไหมคือข้อเสียอย่างหนึ่งของการเปลี่ยนงานที่อีฟจะไปเนี่ยอันนี้คือพูดถึงก่อนไปต่างประเทศนะหลายๆคนอาจจะรู้ว่าอีฟแบบมีการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะคือ การที่เราจะออกจากตรงนั้นอะมันที่มันเป็น safe zone ของเราอะคือเราต้องเสียเพื่อนเราต้องเสียบุคคลที่แบบเป็นที่รักของเราหัวหน้าหรืออะไรเงี้ยที่เคยสนิทพูดคุยกันทุกวันมันจะไม่มีตรงนั้นแล้วเราต้องไปผูกมิตรกระชับมิตรใหม่เริ่มใหม่นึกออกไหมเธอชื่ออะไรอะหวัดดีเธอชอบอะไรอะไรเงี้ยคือต้องไปเริ่มใหม่ตรงนั้นแต่ในแง่ของเงินเดือนและความเติบโตในอีกที่มันดีกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบเนี้ยเราทำงานในที่เดิมเราสบายกว่าหลับตาทำได้แล้วเพราะเราชินชำนาญช่ำชองแต่ว่าเปลี่ยนไปที่ใหม่เราต้องเรียนรู้เยอะ active เยอะกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ค่ะหรือมันอาจจะเป็นในเรื่องของแง่การเดินทางก็ได้ต้องเดินทางเยอะขึ้นต้องตื่นเช้าหน่อยนะคะภาระหน้าที่งานความรับผิดชอบเยอะขึ้นแบบนี้ก็ได้ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะคะในเรื่องการงานและก็ทั่วๆไปนะทีนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องของความรักกันบ้างวันนี้รู้สึกกล้องมัน ไม่โฟกัสอย่างแบบอย่างที่ให้มันอยากเป็นเลยอะ ใส่ตั้งไม่ดีนะเอาใหม่บ่นๆไปหน่อยนะ <laughs> มาดูเรื่องของคนโสดกันบ้าง เรื่องราวคนโสดโอ้โห โอ้โห โอ้โหออกมาแต่ละใบนะคะ เตรียมทิชชู่ซับน้ำตายังต้องโสดต่อไปหรือเปล่าคะคุณพี่ <laughs> ผมไม่อยากฟังและคลิปนี้ไม่จะลงใจเลยอะ อย่าเพิ่งรอฟังกันก่อนนะคะ Romantic feeling keep relationship a chance แล้วก็ children อีว่าความสัมพันธ์นี้นะเรายังคิดกันแบบตื้นๆไปหน่อย children เนี่ยออกมาเป็นตัวแทนความสัมพันธ์ที่คิดแบบว่าตื้นๆไปนิดนึงนะคะ จริงๆถามว่ามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ไหมคนโสดของชาวมังกรมีแต่เข้ามาเป็นแบบ Devil แล้วก็เข้ามาเป็นภาระให้เราอีกด้วยซ้ำอันนี้จริงหรือเปล่าลองมาพิมพ์บอกกันหน่อยอุ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสอีกแล้วโอเคโฟกัสแล้ว นะคะ Devil เป็นตัวแทนของความลุ่มหลงเรือนร่างร่างกายความโลภกิเลสตัณหาต่างๆนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะคาดหวังในเรื่องเรือนร่างของเราหรือการพูดง่ายๆนะภาษาหยาบๆเกาะหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะหรือบางคนเข้ามาโอเคไม่ได้เกี่ยวกับการเกาะแต่เข้ามาทำให้เราลำบากใจอะทำให้เราเป็นทุกข์ไปซะอีกเพราะว่าสิ่งที่คิดเนี่ยมันยังมีความเป็น children อยู่คือมีความเป็นเด็กยังไม่ลึกซึ้งยังไม่ละเอียดแล้วพอเป็นความรักที่แบบฉาบฉวยคิดแบบผิวเผินแต่มันมีไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ give your relationship a chance นั่นหมายความว่ามันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องปิดกั้นอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังอย่างบางคนที่เล่นแอปแอปหนึ่งแอปสีแดงๆอะไรที่อีฟรู้จักนะที่อีฟจะพอรู้จักสีแดงๆปัดซ้ายปัดขวาอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันมีโอกาสจะได้เพื่อนที่ดีไหมมีนะอันนี้พวกยอมรับแบบสารภาพตรงๆสมัยตอนอีฟยังโสดเนี่ยก็เคยปัดอยู่เหมือนกันกลายเป็นว่าได้เพื่อนมาไม่ได้แฟนนะคะเพราะว่าในแง่ของแฟนเราไม่ตอบโจทย์กันละกันเราก็เลยตอบโจทย์กันในแง่ของเพื่อนอย่างเงี้ยมันก็เลยขึ้นมาว่า give your relationship a chance จริงๆแล้ว เราอาจจะไม่ต้องปิดกั้นตัวเองถึงขั้นว่าแบบว่าฉันจะล็อก IG ล็อก Facebook ไม่เล่นไม่ติดต่อโซเชียลใดๆอาจจะไม่ได้ถึงขั้นขนาดนั้นคือเปิดใจไว้บ้างก็ได้แต่ให้รู้ไว้ว่าช่วงนี้คนโสดอาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจคนเข้ามาส่วนใหญ่มักจะฉาบฉวยหรือว่า คิดดีหน่อยอาจจะมาในลักษณะของคนที่เป็นเด็กยังไม่มีประสบการณ์อะไรนะคะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยต้องแบกรับความสัมพันธ์นี้อยู่แต่เพียงผู้เดียวดูเขาไม่มีความรับผิดชอบดูมันไม่มีความคืบหน้าหรือกระตือรือร้นที่จะเอาจริงเอาจังมาพัฒนาความสัมพันธ์กันได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะไม่เป็นไรเราก็ไปโฟกัสที่การทำตัวเองให้มีความสุขโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เรากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆใช่ไหมทำแล้วก็มีคน รู้เขาเรียกอะไรเป็นที่รู้จักเป็นคน เขาเรียกอะไรนะเป็นที่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไปโฟกัสตรงนั้นก่อนดีกว่าเนาะแล้วก็เรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยนะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่เป็นไรไปต่อนะคะที่ชาวลัคนาราศีเอาไปต่อที่ลัคนาราศีและต่อที่สถานะของคนคุยแต่ว่าคนที่มีคนคุยแต่ว่าอะไรสถานะดูบ้างเอาตายแล้ว นะคะเบลออ่านไปแล้วก็เบลอให้อภัยกันหน่อยนะ <laughs> เอามา Worth waiting for to love และ keep an open mind โอ้โห Romance Angel ขึ้นดีจังเลยอะบอกเป็น True Love ด้วยนะคะแล้วก็มันคุ้มค่าที่จะรอคอยรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์นี้ยังต้องพัฒนากันอีกไกลอันนี้ก็พูดตรงๆพัฒนากันอีกไกลนะแต่มันก็พัฒนาไปแบบมีความสุขอะดีอะแฮปปี้อะโอเคพึงพอใจในสิ่งที่เป็นอยู่แบบนี้นะคะวันนี้ขอเปิดเพิ่มเติมหน่อยก็ไม่รู้จะอ่านอะไรนะในเมื่อมันดี โอเค อีว่ามันเป็นเอางี้นะถ้าคนที่คุยอยู่ณปัจจุบันเนี้ย เราและเขาสามารถรับได้ทั้งข้อดีและข้อเสีย ของกันและกันได้ ทะเลาะกันแล้วสามารถเคลียร์ใจได้พูดคุยกันได้อีว่าคนคนนี้มีโอกาสที่จะเป็นคนของใจเราเหมือนกันมันมีโอกาสที่จะสามารถพัฒนาไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ว่าถามว่า ถามหาสถานะความจริงใจแบบคือจริงใจนะจริงใจแต่ว่าถามหาสถานะความแบบจริงจังอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยได้นะคือมันยังติดอยู่ตรงไพ่เด็กอ่ะเดี๋ยวเปิดเพิ่มให้หน่อยทำไมถึงไพ่เด็กอ่ะ สื่อสารไม่เก่งจริงๆกลัวนะคะจริงๆแล้วมันอาจจะ ไว้เวอร์ชันสลับกันได้นะหมายถึงเราและเขาก็ได้นะหรือทั้งสองคนก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ว่าเหมือนสื่อสารกันไม่ค่อยเก่งกลัวในเรื่องความรักกลัวความผิดหวังกลัวในการยึดติดกันและกันกลัวว่าสักวันหนึ่งจะ คือเขาเรียกว่าอะไรมันจะแตกสลายกันไปไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อะไรแบบนี้บางคนมีแบบในเรื่องของภูมิหลังความหลังที่เจ็บช้ำน้ำใจนะก็เลยแบบรู้สึกว่าถ้าสถานะตอนนี้มันดีอยู่ก็ยังอยากให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่อย่างที่อีฟบอกนะอีฟรู้สึกว่าไม่ต้องรีบร้อนก็ได้เพราะว่า ไพ่ Romance Angel เขาบอก worth waiting for มันคุ้มค่านะที่เราจะรอคอยความรักครั้งนี้ มันมีโอกาสที่จะเป็น true love แล้วก็ให้ keep an open mind ไว้คือพยายามเปิดใจให้กับความรักความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะ ต่อมาสถานะสุดท้ายแล้วคนมีแฟนมีคู่แล้วเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว Judgment ด้วยเหรอ อุ๊ย มังกรรออะไรอยู่เปล่าอะ Love yourself first เอา Finance and Career แล้วก็ Soulmate อะมันมีไพ่ Soulmate ออกมานะอีว่ามันมีโอกาสที่เราจะเป็นเนื้อคู่เนื้อคี่กันเนี่ยแหละนะคะ มีไพ่ Soulmate ออกมาด้วย แต่ทีเนี้ยตอนนี้มันติดในเรื่องปัญหา Finance and Career อันนี้ขอยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพบางคนอาจจะมีเรื่องของการ plan มั่นหมายแต่งงาน การทำอะไรให้มันแบบชัดเจนจริงจังอะนะ แต่มันยังทำไม่ได้เนื่องจากมันรออะไรบางอย่างอยู่ เปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความพร้อมทางด้านการงานการเงินอย่างเงี้ยเนาะ แล้วบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอนาคต ฐานะความมั่นคงอะไรคือมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่จะตัดสินใจอะแต่อีฟรู้สึกว่าไพ่เขากำลังบอกว่ามันมีไพ่ love yourself first ตามขึ้นมาเหมือนบางคนอาจจะ มีความแตกต่างกันเรื่องเชื้อชาติศาสนาขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมหน้าตาทางสังคมหรืออะไรก็ตาม ที่ทำให้ไพ่ใบนี้เขาขึ้นมาแล้วบอกว่าจริงๆแล้วอยู่แบบอาจจะ มีโอกาสไม่ได้จะทำให้แบบบ้านเขาเรียกอะไรคนในครอบครัวร้าวรานหรือร้าวฉานกันนะ แต่อีฟรู้สึกว่ามันพี่ไพ่เขาบอกว่าเหมือนมันแบบ จริงๆเราก็มีคนที่ดีกว่าเนี้ยหรือมีคนที่พร้อมกว่าเนี้ยที่จะสามารถ support เราได้อะแต่มันเป็นช่วงที่เราจะต้องตัดสินใจแล้วแหละว่าเราจะเลือกอยู่ตรงนี้กับความลำบากตรงนี้กับความไม่พร้อมตรงนี้หรือไปหา เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความสัมพันธ์ใหม่ที่มันอาจจะแบบว่า เป็น ที่มันจะบอกว่าไงดีที่มันดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่คือแบบ soulmate ไอ้คำว่า soulmate จริงๆแล้วเราอาจจะมี soulmate หลายคนก็ได้คือมันไม่ได้หยุดอยู่ว่าคนนี้จะต้องเป็น คู่เราแบบเป๊ะๆเด๊ะๆแต่มันก็มีโอกาสที่คนนี้จะเป็นคู่อะซึ่งมันอยู่กับ การทำบุญบุญสัมพันธ์กันอะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะเดี๋ยวขอเพิ่มหน่อย อีฟว่าช่วงนี้หลายคนก็กำลังพยายามแบบว่าคิดไตร่ตรองอยู่แล้วก็คิดมากคิดมาในเรื่องความสัมพันธ์นี้แหละว่ามันจะไปรอดไหมว่าในเรื่องที่มันติดขัดอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอีฟก็ไม่ขอเข้าไป judge แล้วก็อ่านอะไรเพิ่มเติมแต่อยากจะบอกไว้ว่าอย่างที่พี่ไพ่เขาบอกค่ะ love yourself first ถ้าความสัมพันธ์นี้ บางทีน่ะในเรื่องความรักอะจริงๆแล้วนะอีฟรู้สึกว่ามันคือแค่ฉันรักเธอเธอรักฉันเราดูแลกันจบแล้วเนี่ยนี่คือที่อีฟเคยถ้าใครหลายๆคนเป็นแฟนช่องอีฟอาจจะรู้ว่าอีฟเคยอ่านประมาณนี้มาแล้วนะคะมันไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าความรักมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความรักตรงนี้อะมันขึ้นอยู่กับความพร้อม สถานะ การดูแลกัน การเอาตัวรอดไปด้วยกันอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สึกมันเหนื่อยแล้วมัน toxic นั่นแปลว่ามันไม่ใช่คำตอบของเราค่ะ มันแปลว่าไม่ใช่นะ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันจะต้องเปลี่ยน มันก็ต้องเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเดือนนี้มีไพ่ Tower ขึ้นมา อีฟก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคู่ครองคนรักแล้วกันว่า บางทีแล้วเราอาจจะเป็น soulmate กันแหละ อย่างที่บอกว่า soulmate มันมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่เนื้อคีกันนะ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า จะต้องเสมอไปนะคะ คือหมายถึง soulmate มันมีได้หลายคน แล้วแม้กระทั่งเพื่อนยังเป็น soulmate กันได้เลย พ่อแม่ยังเป็น soulmate กันได้เลยนะคะ ก็ลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันทำให้เรารู้สึกเหนื่อยมาก ไปต่อไม่ไหว รู้สึกว่ามันจะลำบาก รู้สึกว่าเราจะเครียด รู้สึกเราจะเหนื่อย จะแบกรับอยู่คนเดียว มันก็อาจจะไม่ใช่คำตอบของเราเนาะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อีฟด้วยนะ เข้าไปติดตาม IG starguidance.tarot ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ